<coughs> อ่ะ ตอนนี้เราก็ เอาข้าวมาส่งให้อาจารย์ชูครับไม่มีเวลาออกไปซื้อเราก็เลยซื้อก๋วยเตี๋ยวมาให้ครับผม มาหาอาจารย์ชูครับวันนี้ ดินทรายไหม ตอนนี้ช่างก็กำลังจะยิงระดับครับ อ่ะครับกราบสวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เอกดัมซิ่งครับ นี่วันนี้ก็เจออะไรอ่ะ ฮะ กูงัดไม่ขึ้นเลย อะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย อู้ท่อนไม้ อาจารย์ชูบอกว่า ซื้อก๋วยเตี๋ยวเข้ามาให้หน่อย ไม่มีเวลาไปเลย ไม่มีเวลาออกไปครับ ผมก็เลยกลัวอาจารย์ชูไม่ได้กินข้าวครับก็เลยดิ่งมาจากบ้านกรวดเลยนะ มาจากทีมงาน เจ้าวาเลนไทน์ครับเราก็นี่ ซื้อก๋วยเตี๋ยวมาให้ครับอาจารย์ชูบอกว่าไม่กินข้าวนะอยากกินก๋วยเตี๋ยว ซื้อก๋วยเตี๋ยวมาให้ครับ ก๋วยเตี๋ยวมาแล้ว มาลงมากินข้าวก่อนจาน ลงมากินข้าวก่อนลงมากินข้าวก่อน บ่ายโมงแล้วมั้งนี่ อยู่คนเดียวครับพี่เหลาก็ไม่อยู่พี่เหลาก็ไปช่วย อาจารย์โออยู่ที่บ้านครับน่าจะเปลี่ยนน็อตไบแท็ก ที่ไปเอามาครับ เรื่องการอ่านงานนี่ต้องยกให้อาจารย์ชูเลยนะครับผม อากาศร้อนมากเลยครับนี่ ทำไมเสียวหลังวะ เดินมาแล้ว ขึ้นมาแล้วครับ นี่ขึ้นมาแล้ว มากินข้าวก่อน บ่ายโมงกว่าแล้วมั้งนี่ อ๋อน่าจะขุดให้ลึกจะสูบน้ำหรือเปล่า ตอนกลางคืนนี่พี่เหลาก็น่าจะมานอนเป็นเพื่อนครับ กว่าไม่ได้กินข้าวดิ่งมาจากบ้านกรวดเลยบิดมอไซค์มาเลยครับ เอาก๋วยเตี๋ยวมาส่ง เขาน่าจาชูน่าจะขุดหลุมให้ สูบลงไปต่ำๆนะครับน่าจะทำการสูบน้ำขึ้น อู้สะเทือนมาถึงนี่เลยนะ สุดบูมครับ ครับ
อยู่ใกล้นี่เนาะ
ฮะ
โคมาโกยนี่ไว้ไม่ดีบ่
โกยไหน
นี่จะได้สูบเลย ตัวนี้แห้งจะย้ายสูบตัวนี้เลย เพราะว่าตัวนี้ก็สูบเหมือนกัน เอ้ย เลยมันจะได้พักร่มเหมือนกัน อยู่ในร่มเลย <laughs>
ไม่เห็นแล้วมั้ง
กินข้าวก่อนก็ได้ไหม กินข้าวก่อน เดี๋ยวมากินข้าวก่อนก็
พี่ชู เดินมานี่เลยว่ะ เขาจะให้ขุดตรงนี้นะ เดินมานี่เลย เขาจะให้ขุดตรงนี้ เขาจะสูบน้ำ นี่เลย เนี่ย เดินมาจอดร่มเนี่ย มาจอดในร่มเลยครับ กินข้าวก่อนแล้วค่อยลุยงานต่อ กินข้าวก่อนก็ได้ โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบ อุ๊ย ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ